สวัสดีผู้ฟังทุกคนและแฟนๆ ทุกท่านที่มาร่วมกับผมใน The Voice Inside วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งฟังกันเงียบๆ กับบทเรียนชีวิต ที่จิตแพทย์อยากบอกเรา แต่บางครั้งเราอาจไม่เคยหยุดฟังมันจริงๆ ชีวิตมันยากจริงนะครับ และวันที่เรายอมรับข้อนี้ได้ เราจะเลิกถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แล้วเริ่มถามว่าฉันจะโตจากเรื่องนี้ยังไงดี ความยากไม่ใช่สัญญาณว่าเราพัง แต่มันคือสัญญาณว่าเรากำลังถูกฝึกให้แข็งแรงขึ้นแบบเงียบๆ หลายคนพยายามหนีความเจ็บ แต่ยิ่งหนีมันยิ่งตามทันเรา วันที่เรากล้านั่งอยู่กับมัน ฟังมัน และยอมรับมันจริงๆ เราจะพบว่ามันไม่ได้โหดอย่างที่คิด และมันกำลังสอนบางอย่างที่ความสบาย ไม่มีวันสอนเราได้ วินัยคือการรักตัวเองในรูปแบบหนึ่ง การตื่นเช้าออกกำลังกาย เก็บเงิน อ่านหนังสือ มันอาจไม่ดูเท่ในระยะสั้น แต่ทั้งหมดนี้คือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังนะ อย่าตามใจตัวเองทุกวัน เพราะทุกครั้งที่เราเลือกความสบายแทนสิ่งที่ควรทำ เรากำลังผลักภาระไปให้ตัวเองในอนาคต และคนนั้นก็คือเราเอง ชีวิตใครชีวิตมันครับ วันที่เราเลิกโทษพ่อแม่แฟนเจ้านายหรือแม้แต่โชคชะตา ชีวิตจะเบาขึ้นทันที เพราะเราได้พวงมาลัยชีวิตกลับมาอยู่ในมือเราอีกครั้ง ความรักต้องลงแรงไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ แต่คือการอดทน การพูดความจริง การดูแลกัน ในวันที่ไม่หวานและยังอยู่ข้างกันในวันที่ไม่สวยงาม อย่าสับสนระหว่างรักกับกลัวเหงา ความสัมพันธ์ที่ดีควรทำให้เราแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่อ่อนแอลง ปัญหาไม่เคยหายไปเพียงเพราะเราไม่มองมัน การแกล้งไม่เห็นอาจทำให้ใจโล่งชั่วคราว แต่วันหนึ่งมันจะกลับมาเคาะประตูแรงกว่าเดิมเสมอ สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การหลอกคนอื่น แต่คือการหลอกตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่เราหลอกตัวเอง ชีวิตจะติดอยู่ในวงเดิม โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ความจริงมันเจ็บแต่รักษาได้คำปลอบใจทำให้รู้สึกดีชั่วคราว แต่ความจริงทำให้ชีวิตดีขึ้นในระยะยาว การโตจริงต้องกล้า กล้ายอมรับว่าพลาด กล้าขอโทษ กล้าเปลี่ยน และกล้าเริ่มใหม่ แม้จะกลัวก็ตาม ปัญหาไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อสอน และถ้าเราไม่เรียนชีวิตจะพาเรากลับมาเรียนบทเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเพราะเราโชคดี แต่มันดีขึ้นเพราะเราไม่หนีมัน เราเลือกเผชิญ เลือกเรียนรู้ และไม่ทิ้งตัวเองกลางทาง ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่มาร่วมกับผมใน The Voice Inside แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า และอย่าลืมดูแลใจตัวเองให้ดีนะครับ